สวัสดีค่ะพบกับพี่นานาอีกแล้วนะคะ จากช่องนานามากับดวงนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปการทำนายดวงความรักของชาวราศีธาตุน้ำราศีสุดท้ายก็คือราศีพิจิกนะคะอ่าจากนี้จนถึงเดือนตุลาคม ความรักของชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกจะเป็นยังไงนะคะ มาดูกันค่ะนะคะอ่าใบแรกของชาวราศีพิจิกค่ะ ตัวตนของคุณนะใบแรกนะ เจ็ดเหรียญรอคอยเรื่องการเงินหรือรอคอยคนรักเพราะเราดูดวงความรักอยู่ รอคอยรักอยู่นะคะชาวพิจิกนะจ๊ะ อ่าใบที่สองนะคะควีน อ่าราชินีไม้เท้านะจ๊ะราชินีไม้เท้านะเออราชินีแห่งงานนะ รอ งานรอเงินรอรักนะฮะ ใบที่สามได้แปด ดาบค่ะ ชาวพิจิกบางคนอาจจะปิดกั้นตัวเองนะเนื่องจากเคยผิดหวังเรื่องของความรักมาแล้วนะนะใครที่ตอนนี้นะโสดอยู่และก็เพิ่งผิดหวังจากความรักมาหมาดๆเมื่อ เดือนที่แล้วเมื่อปีที่แล้วนะพยายามจะ ขังตัวเองไว้อยู่แต่บางท่านก็ รอความรักดีอะลึกๆในใจนะก็อยากจะมีความรักดีๆกับเขาบ้างนะแต่แบบ มีทีไรก็ผิดหวังมีทีไรก็เสียใจนะประมาณนี้นะชาวพิจิกก็เลย ก็เลยเลือกที่จะแบบปิดกั้นตัวเองนิดนึงนะ กรองคนที่จะเข้ามานะ The Tower นี่ไงเห็นไหม ใจมันแตกสลายมาแล้วนะตั้งแต่ชุดที่แล้วคราวที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยคนที่แล้ว <laughs> นะชาวพิจิกนะใช่ไหม คุณก็เลยแบบ นะนิดนึงเนาะอ่าใบที่ห้าจ้า เจ็ดไม้เท้าค่ะเขาบอกว่าชาวพิจิกเนี่ย ตอนนี้ไม่ค่อยได้เลือกไม่ได้ค่อยได้คิดเรื่องของความรักหรอกนะมุ่งหน้าหางานหาเงินนะ มุ่งหน้าทำงานทำเงินนะจ๊ะนี่ค่ะเจ็ดไม้เท้าและเจ็ดดาบนะรอเงินรอเงินจากไหนรอเงินจากงานนะรอเงินจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะเออคุณจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพศหญิงคอยช่วยเหลือนะเรื่องของการงานและการเงินนะคะพระแม่ลักษมี แต่คุณลืมไปหรือเปล่าว่าพระแม่ลักษมีเขาเป็นเทพีแห่งโชคลาภและความรักนะคะอืม ใครที่บูชาพระแม่ลักษมีให้ขอพรเรื่องความรักด้วยนะจ๊ะ อ่ามาดูในตำแหน่งของเขาหรือเธอคนที่จะเข้ามาในชีวิตคุณจะมีไหมในเดือนตุลาคมนะคะ ใบแรกและเขาจะเป็นคนลักษณะยังไงนะอืม เขา มีตัวตนหรือเปล่าไม่รู้วุ่นวายมากนะฮะอาจจะเจอกันในสายงานที่คุณทำเนี่ยนะอาจจะเจอกันในช่วงชุลมุน <laughs> นะอาจจะเจอในช่วงชุลมุนคือเข้ามาอาจจะไม่ได้ตั้งใจจะมารักกันอะไรอย่างนี้นะเออห้าดาบเอ้ยห้าไม้เท้าก่อนนะจ๊ะ ใบที่สองของเขาหรือเธอคนนั้นจ้า นะเป็นคนที่ค่อนข้างใจร้อนวู่วามอืมวุ่นวายใจร้อนวู่วามเหมือนกันนะคะเออเป็นคนแบบนี้แล้วพิจิกเขาจะเลือกไหมล่ะนะคะ อ่าใบที่สามจ้า หกดาบค่ะพิจิกก็ไม่น่าจะเลือกนะแต่ผู้ผู้ชายหรือผู้หญิงคนเนี้ยที่เข้ามาเนี่ยจะมาแวบๆเดี๋ยวก็หันหลังจากไปเออ เพราะอะไร เดี๋ยวจะให้ดูทีละคู่นะฮะอ่านี่ให้จบ ให้จบ ห้าใบก่อนนะฮะ อ่าใบที่หกนะคะ ชาวพิจิกเนื้อคู่คุณน่าจะยังไม่เกิดแล้วแหละเนอนะได้ไพ่หกดาบนะมันเป็นไอ้หกถ้วยนะมันเป็นไพ่ของความฝัน ฝันเฟื่องและเลื่อนลอยนะความรักที่เลื่อนลอยเจ็ดถ้วยเนี่ยเห็นไหม มันยังไม่เกิดขึ้นจริงอะค่ะ นะใบที่ห้าจ้ะ อ้าวมีเด็กคนหนึ่งเข้ามานะถ้า คุณชาวพิจิกจะมีคนเข้ามาเดือนนี้จะเป็นคนอายุน้อยกว่านะคะเย่เนี่ยหลงเข้ามาหนึ่งคนจ้า <laughs> นะสุดท้ายแล้วนะได้เข้ามาหนึ่งคนนะอ้าวมาดูบทสรุปสิ ว่าเขา และเธอ คนนี้นะจะยังไงโอ้ ถ้ามีคนเข้ามาจะเป็นคนที่ไม่ค่อยโปร่งใสนักนะคะจะมีคู่ อยู่แล้วอะค่ะนะสามดาบนะจะมีคนจะมีคนของเขาอยู่แล้วนะคะนี่มาให้ดูทีละคู่เลยนะคะ นี่ค่ะเจ็ดเหรียญและ ห้าไม้เท้าเหมือนจะเข้ากันไม่ค่อยได้นะคะคุณและและเขาหรือเธอที่จะเข้ามานะคะจะนำความวุ่นวายมาสู่ชีวิตคุณเออ นะคู่ที่สองนะจ๊ะนี่ ต่างคนต่างยึดมั่นถือมั่นคุณก็แบบว่าเออ ฉัน ยึดมั่นนะเป็นไพ่อ่าราชินีไม้เท้าเนี่ย นะมุ่งมั่นในเรื่องของการงานนะถ้าเป็นในเรื่องของความรักก็ ก็เอ่อก็จะเป็นแบบคนที่มีอุดมคติในความรักอะค่ะ ส่วนเขาหรือเธอที่จะเข้ามาเป็นคนที่ค่อนข้างใจร้อนวู่วามหูเบานะ แล้วก็วุ่นวายด้วยนะจ๊ะอ่า อ่าส่วน คู่ที่สามนะตำแหน่งของคุณนั้นได้ไพ่แปดดาบนะปิดกั้นตัวเองไงคุณพยายามที่จะสแกนคนที่จะเข้ามาว่ามันเหมาะสมกับคุณไหมนะในเมื่อคุณไม่เปิดโอกาสให้เขาไม่เปิดโอกาสให้ตัวเองเขาก็ไปค่ะคนคนนี้ไปนะไปเลยจ้ะนะคะ อ่า ใบที่สี่นะจ๊ะ คู่ที่สี่นะ The Tower นะกับเจ็ดถ้วยนะ The Tower หมายถึงการแตกกระสานสั้นเซนไปคนละทิศละทางนะเจ็ดถ้วยก็คือความรักที่ไม่สมหวังและยังไม่เกิดขึ้นจริงก็คือเลื่อนลอยอยู่นะคะเออเหมือนจะถูกชะตาต้องใจกันช่วงแรกๆแวบๆแต่ว่าคบกันแล้วไปกันไม่ได้ค่ะ อ่า คู่ที่ห้านะคะเจ็ดไม้เท้าและ เอ่อเด็กถือถ้วยนะมีเกณฑ์จะพบอีกคนหนึ่งในสายงานนะคะมีเกณฑ์จะพบคนอายุน้อยกว่าในสายงานของคุณนะคะเออ นะสรุปแล้วนะไพ่สรุปก็คือไพ่สามดาบ เด็กคนเนี้ย ที่เข้ามาเนี่ยอาจจะมีคนคุยอยู่แล้วหรือว่ามีแฟนตัวจริงอยู่แล้วนะคะเนี่ยเข้ามาจะเป็นสามดาบนะคะ เหมือน เขาก็คุยเผื่อเลือกอะค่ะอืมเขาก็คุยเผื่อเลือก อ่า มาดูซิว่า ขออีกใบหนึ่งนะ ชาวพิจิก นะ จะยังไงสรุปจะลงเอยไหมนะคะเออเป็นได้แค่เพื่อนค่ะ เป็นได้แค่เพื่อนกันนะมีความรู้สึกดีๆให้กันนะกับเด็กคนนี้แต่ อ่าเป็นแค่เพื่อนหรือเป็นแค่น้องนะเป็นมิตรภาพที่ดีต่อกันในที่ทำงานนะมีเกณฑ์จะเจอในที่ทำงานนะคะชาวพิจิกนะคะ อ่าไม่เป็นไรนะชาวพิจิกถ้ายังไม่สมหวังในเรื่องของความรักก็ เดือนนี้โสดไปก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวดูเดือนหน้านะตุลาพฤศจิกาธันวานะดูซิว่าในหกเจ็ดเนี่ยคุณจะมีคู่หรือเปล่านะถ้ามีมาช่วงนี้ก็ยังไม่ค่อยดีเนาะอ่าคนที่ใช่ในจะมาในเวลาที่เหมาะสมนะชาวพิจิก อ่าใครที่ยังโสดอยู่ไม่ต้องรีบนะจ๊ะไม่ต้องรีบอยู่โสดเป็นเพื่อนแม่หมอนะจ๊ะ <laughs> แม่หมอไม่ไม่มีแล้วนะจ๊ะแม่หมอ อายุเยอะแล้วนะจ๊ะเออไม่ไม่สนใจเรื่องความรักและสนใจแต่ว่า เอฟ ซี จะกดไลค์ให้หรือเปล่านะ เอฟ ซี จะกดติดตามหรือเปล่านะ เออ เอฟ ซี จะปลื้มแม่หมอหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะอ่าอยาก เอฟ ซี เอฟ ซี ขาแม่หมออยากจะมี subscribe สักหนึ่งแสน sub ก่อนสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดอะค่ะนะช่วยทำฝันให้เป็นจริงนิดนึงนะอ่าขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะนี่แม่หมอก็นอนดึกตื่นเช้าเพื่อทุกคนเลยนะคะฝากช่วยเอ็นดูแม่หมอนิดนึงกด ไลค์กดแชร์กดติดตามหรือใครเอ็นดูมากกว่านั้นก็ กดปุ่ม Super Thanks นะคะเออนะหยอดค่าอินเทอร์เน็ตแม่หมอสักหน่อยหนึ่งก็จะเป็นพระคุณอย่างสูงนะคะสำหรับคลิปนี้ไลฟ์นี้นะคะ คลิปนี้นะคะก็จะลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ